ครับผมก็สวัสดีนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ ชาว Dragon Ball Dokkan Battle ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการโหลดเกม Dragon Ball Dokkan ในเวอร์ชันของ Japan เนาะ สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ หรือว่าใครก็ตามนะครับที่อยากจะลองเล่นเซิร์ฟ Japan นะครับ หรืออยากสัมผัสบรรยากาศฉลองครบรอบ หก ปีของเกมนี้นะครับ ในช่วงสิ้นเดือนนี้แหละเนาะอยากใครนะครับอยากจะสัมผัสบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไป แนะนำตัวแอปพลิเคชันในการดาวน์โหลดนะครับ รวมถึง การดาวน์โหลดเกมนี้นะครับ ว่ามันสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตัวไหนบ้างนะครับผม โอเคครับเรามาดูอันดับแรกเลยเนาะตอนนี้ผมจะใช้เป็นโปรแกรมจำลองโปรแกรมน็อกนะครับในการที่จะ โหลดเกมมาเล่นนะครับ มาดูกันนะครับว่า อะไรบ้างนะครับที่แอปตัวไหนบ้างเนาะที่ทุกท่านต้องดาวน์โหลดไว้ในเครื่องก่อนนะครับผมก็ตัวแรกเลยนะครับเป็นตัวแอปเป็นตัว QooApp ตัวนี้ครับไอ้รูปที่มันเขียนว่า Q U U A P P นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ติดตั้งนะครับให้เรียบร้อยนะครับในโปรแกรมจำลองของเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการอยากเล่นเซิร์ฟ Japan นะ โอเคครับพอมาถึงหน้านี้เนาะมาถึงหน้านี้โอเคกดเข้าที่ค้นหาตัวนี้ครับ ปึ๊บ ขึ้นมามันจะขึ้นเกมนะครับมาดูข้างล่างก็ได้นี่ครับมันจะบอกว่าเนาะณตอนนี้นะครับฮอตเกมมีอะไรบ้างมีไหมนี่ไง Dragon Ball Dokkan Battle นะครับเห็นรูปไอ้โกคูนี่ไหมครับโกคูแค่มองแค่นี้ก็เห็นแล้วเนาะคลิกเข้าไปเลยครับอ่าเป็นไงครับ นี่แหละครับเซิร์ฟ Japan เนาะเห็นไหมเห็นว่า Dragon Ball Z Dokkan Battle เราจะมีข้างหลังคำว่า Japan นะครับ โอเคหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาแล้วไม่เจอตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลยเนาะ พิมพ์ตรงเกมค้นหาตรงนี้ครับพิมพ์เลยครับ Dragon Ball โอ้โหผมพิมพ์แค่นี้ก็ขึ้นแล้วเนาะ D R A นะครับยาโหลดเซิร์ฟ global มาเล่นเนาะโหลดตัวนี้เลยครับ Dragon Ball Dokkan Battle Japan นะครับอ่าเราก็มาดูนิดนึงนี่ global เนาะอย่าไปโหลดเนาะตัวแรกนะครับนี่มาโหลดที่โกคูถือ Dragon Ball นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดเลยครับ น่าจะใช้เวลาไม่นานเนาะนะครับเห็นไหมครับ นี้เราก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับในตัวเซิร์ฟ Japan มาแล้วนั่นเองครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปล่อยให้มันดาวน์โหลดไปปกติเลยนะครับแอปมันก็จะทำการติดตั้งไปปกตินะครับผมตัวนี้ไม่ต้องสนใจเนาะก็ทำการเปิดแอปเลยครับ อ่า โอเคครับเราตะครู่มาแล้วครับเป็นไงครับรวดเร็วทันใจเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ แต่มันจะแปลกประหลาดหน่อยโดยที่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับฟังก์ชันเริ่มเริ่มเกมเลยเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้เนาะ มันก็จะถามเรานะถ้าเกิดเราเลือกตัวสีแดงนะมันจะถามเราว่าเราจะเชื่อมต่อด้วยการล็อกอินจาก ไอ ดี เดิมไหมนะเกิดใคร ไม่มีนะครับหรือไม่เคยเล่นเนาะก็ไปกดตัวนี้ทางซ้ายมือเนาะ โอเคเริ่มเลยครับปรับอะไรปรับได้หมดเลยนะครับเต็มที่เลย เนาะไปลุยกันครับ โอเคเนาะเดี๋ยวส่วนตรงนี้นะครับผมจะข้ามไปเลยเนาะหวังว่าเพื่อนๆคงทำกันได้ อยู่แล้วนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะครับสำหรับรายละเอียดตรงนี้รวมถึงการดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆด้วยนะครับผมจะข้ามไปตอนที่เข้าหน้าเกมเลยนะครับผมโอเคครับ โอเคครับมาเราก็มาถึงหน้าที่ได้ทำการดาวน์โหลดทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันสามารถเริ่มเล่นได้เลยหรือเปล่าเนาะโอเคครับกด skip ไปได้เลยครับตัวนี้เนาะเดี๋ยวดูนะว่ามันจะมีแนะนำอะไรหรือว่าแจกเพชรเยอะขนาดไหนเนาะเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคนะครับภาษามันจะแปลกๆเนาะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น ในตัวของเซิร์ฟ Japan เลยนะครับก็จะคงงงเนาะ ไปเรากดไปเลยครับโอเค อ่าโอเคแจกเพชรอะไรปกติอยู่แล้วนะครับตรงนี้ โอเค โอเคครับ ก็จะมีเพชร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 อะไรเพชรฟรีให้ยิงด้วยเนาะผมก็ยังไม่ไปยิงนะครับผมมาดูก่อนว่ามันแจกผู้เล่นหน้าใหม่เท่าไหร่ เนาะรับไปเลยครับ ยี่สิบเก้า เม็ดโอเคมันแจกทั้งหมด ยี่สิบเก้า เม็ดนะครับ โอเคเนาะเยอะไหมก็ก็ไม่เยอะเนาะ <laughs> โอเคเรามาดูตรงนี้นะครับไอ้รูปธงตรงนี้นะเมื่อกี้ที่ผมกดนะมันอาจจะเร็วไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูแป๊บนึงเนาะ โหลดนานนิดนึงนะครับ ดูหน่อยว่ามีอะไรไหมก็ไม่มีอะไรเนาะก็เป็นแค่เงินธรรมดานะครับโอเคตอนนี้เนาะเราก็สามารถที่จะโหลดเกมเข้ามาอยู่ในเครื่องเราเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนาะสามารถเล่นได้ตามปกติเลยไปฟาร์มเพชรด่านปกติได้เลยนะครับผม เนาะตัวนี้ ก็ก่อนที่จะไปเริ่มนะผมมีอีกหนึ่งเทคนิคเนาะสำหรับใครนะครับที่เข้าเกมใหม่ๆเนาะในตัวเกมของมันนะครับจะแจกเพชรอีกยี่สิบเม็ดต้องบอกนะอีกยี่สิบเม็ดไปฟรีๆเลยนะครับเรามาดูกันเนาะว่าวิธีรับยี่สิบเม็ดฟรีๆนะทำยังไงเนาะก็อันดับแรกนะครับมาที่รูปเรดาร์นะครับทำมุมซ้ายมือนะครับผม ก็ไปที่ตัวที่สองอ่าตัวนี้เนาะเข้ามาเอาใหม่เนาะปึ๊บมาเริ่มมาตัวที่สองครับ โอเคครับหลังจากที่เราเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับในหน้านี้นะครับมันก็จะขึ้นมาอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับนั่นคือให้เราทำการล็อกอินนะครับด้วยบัญชีของอ่าตัว Gmail นะครับแล้วก็ Facebook นั่นเองเนาะสำหรับตรงนี้นะครับ คนที่ไม่เคยไม่เคยผูกเลยเนาะส่วนมากถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็จะไม่เคยผูกแหละเราก็มาผูกให้เรียบร้อยนะครับโดย Gmail นะครับเพื่อนๆสามารถไปสมัคร ไว้ได้เลยนะครับผมแนะนำเป็น Gmail แล้วกันเนาะเหมือนเป็นเมลปลอมๆอ่ะเราไปสมัครมาไว้ได้เลยนะครับเพื่อมาเอามาผูกกับตัวเกมนะครับผมไปสมัครให้เรียบร้อยเลยเนาะมาดูกันครับเดี๋ยวว่าผูกอีเมลไปแล้วเนี่ยมันจะได้ยี่สิบเม็ดไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะไปครับ โอเคนะครับ ผมได้ทำการผูกอีเมลเรียบร้อยแล้วเนาะ มันจะขึ้นเป็นสีเขียวๆแบบนี้นั่นเองนะครับผม หลังจากที่เราผูกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็กลับไปที่หน้าเดิมนะครับ ดูดิว่ามันจะได้เพชรไหม อ่า อ่า ใช่ไหม โอเค มันเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นรูปเจ้าเหมียวตัวนี้นะครับ เราคลิกไปได้นะครับ คลิกไปดูไอ้ตรงนี้เลยครับ ทางขวามือเนาะ ที่เป็นรูปนิวนะครับ ปึ๊บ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  อ่า มันได้ขึ้นมาแล้วเนาะ เป็นสองแล้ว อ่า เห็นไหมครับ ได้เท่าไหร่ ยี่สิบ เมตรเนาะ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการผูกอีเมลเข้ากับ ไอ ดี ใหม่ของเราเนาะ ได้ ยี่สิบ เมตรนั่นเองเนาะ ถือว่ารับไปเลยเนาะ ฟรีๆนะครับ สำหรับสายฟรีเนาะ ก็จะรวมเป็นทั้งหมด ห้าสิบ เม็ดนั่นเองครับผม เป็นไงครับ ตอนนี้เรามีเพชร ห้าสิบ เม็ดแล้วเนาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ที่ผมเริ่ม เริ่ม อ่า ทำการเปิด ไอ ดี ใหม่เนาะ แล้วก็รีบไปฟาร์มเลยครับ ช่วงนี้เนาะ บอกเลยว่ารีบไปฟาร์มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเฉลิมฉลองจะมาแล้วเนาะ เดี๋ยวไม่ทันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตอนนี้มันมีตู้กาชาอะไรบ้างให้เราได้แบบสุ่ม ก็จะมี อืม จริงๆก็ตู้ใหม่มันก็ดีแหละ แต่ถ้าเราเป็นผู้เล่นหน้าใหม่เนาะ เราอาจจะต้องยังไงอะ อาจจะต้องคนใช้ตัวเก่าไปหรือเปล่าครับ แบบว่าไอ้พวกเนี้ยเนาะ เนี่ย เราจะทนใช้ผ่านด่านไปก่อนไหมก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ หรือว่าเอาเงี้ยไปเปิดสักห้าเม็ดเนาะ เพื่อให้ได้ตัว ไอ ดี มาใช้ก่อนนะครับ ในช่วงเริ่มต้นเนาะ โอเคครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการเข้ามาเล่นในเซิร์ฟ Japan เนาะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทำการผูก ไอ ดี ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะรับไปเลยนะครับ ฟรีๆนะครับ ยี่สิบ เม็ดเนาะ เป็น ห้าสิบ เม็ดนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะ ก็ช่วยกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจผมและกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อมีเทคนิคอะไรดีๆครับ ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับ เหมือนกับคลิปนี้นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม